สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานท่านสจ.นฤมลโคตรสาขาพามาที่ แม่น้ำปัตตานีนะครับ ตอนนี้เวลา1 ทุ่มแล้วนะครับ ในแม่น้ำตอนนี้เราไปเห็นเรือหางยาว ดูใกล้ๆแล้วเป็นเรือหางยาวของ ประมง พื้นบ้านพื้นเมืองนะครับ น่าจะมา ออกไปทะเลอ่าวไทยหาปลาชายฝั่งนะครับ เรือเล็กขนาดนี้ ไปไกลไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ อันตราย นี่ครับ เร่งเครื่องมุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็อยู่หาอยู่หากินกันไปนะครับท่านผู้ชม ถนัดทางเรือก็หาปลาครับ ถนัดทางเรือทางน้ำก็หาปลา ทางอีสานถนัดทำนาก็ทำนาปลูกข้าวครับ เราดูบรรยากาศ แม่น้ำปัตตานีไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ เวลา 19 นาฬิกาหรือ1 ทุ่มนะครับตอนนี้ครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้สังเกตอยู่ที่กลางแม่น้ำ ปัตตานีนะครับ น่าจะมีเรือประมงกลับจากหาปลา ทะเลอ่าวไทย แล่นผ่านเรามานะครับแล่นมาทางเรานะครับท่านผู้ชมครับ ดูไปเรื่อยๆครับ แสงสีสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่บนเรือประมงที่จอดอยู่ ชายฝั่งนะครับ กลางแม่น้ำนี่มาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับเป็นเรือลากจูง กำลังลากจูงเรือประมงขนาดใหญ่ กลับจากหาปลาทะเลอ่าวไทยครับ ครับเข้ามาแล้วครับ ครับเห็นชัดไหมครับท่านผู้ชม ครับมาแล้วครับ ครับ ก็จะให้แสง ให้สัญญาณกับ เรือลำอื่นๆที่ร่วมอยู่ในแม่น้ำ ร่วมอยู่ในน้ำด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเรือโยงนะครับท่านผู้ชม มีเรดาร์หมุนด้วยนะครับข้างบนนะครับมีเรดาร์ด้วยนะครับ นี่คือเรือประมง สิริสมคิดนะครับชื่อเรือ กำลังมุ่งหน้า ไปยัง ท่าเรือประมงสะพานปลาครับเอาปลาไปขายครับท่านผู้ชมครับ ครับ ก็ดูบรรยากาศ แม่น้ำปัตตานีในยามค่ำคืนไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ บรรยากาศของเรา ในแม่น้ำปัตตานี ก็เป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้เวลา 19:30 น.ของเดือนสิงหาคม 2566 ครับท่านผู้ชมครับ ยังมีตามมาอีก นะครับ ดูไปเรื่อยๆครับผม ยังมีตามมาอีก เรือประมงขนาดใหญ่เหมือนกันครับกำลัง ถูก ลากจูงโดยเรือลากจูงเหมือนกันครับ มาอย่างช้าๆครับลำนี้แสดงว่าปลาเยอะมากนะครับ ปลาเยอะไม่เยอะหนักไม่หนักดูที่หัวเรือครับ ถ้าหัวเรือ ต่ำๆเนี่ย แสดงว่าหนักมากนะครับ ระหว่างนี้มีเรือ หางยาวโดยสาร ผ่านมาพอดีครับ มาเป็นแถวเลยครับท่านผู้ชม ครับ ลำหลังนี่เป็นเรือประมง ชาวบ้านครับชายฝั่งครับผม มาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับ เรือประมงขนาดใหญ่กำลังถูกลากจูงโดยเรือลากจูงครับกลับจากทะเลอ่าวไทย มุ่งหน้าไปสู่ ท่าเรือประมงสะพานปลาเอาปลาไปขายเหมือนกันครับเหมือนกับลำที่แล้วครับผม มาดูนะครับว่าเป็นของบริษัทอะไรครับเป็นเรืออะไรครับ เรือทุกลำจะมีชื่อและมีทะเบียนครับ เพื่อการควบคุมให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เรือโยงครับ มาแล้วครับ เรือสิริรัตน์ 21 ครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ครับ คนบนเรือหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขกันครับ เอาปลาไปขายได้เงินแบ่งกัน กลับบ้านเยี่ยมลูกเยี่ยมเมีย เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอีกประมาณ 10 วัน 5 วันก็ออกอีกเที่ยวหนึ่งครับผม ไปแล้วครับ ยามค่ำคืนก็จะมีแสงไฟจากเรือประมงต่างๆ ที่จอดอยู่ริมแม่น้ำนะครับ แล้วก็สายไฟจากข้างบนนั้นคือสะพานสูงข้ามแม่น้ำปัตตานีนะครับ สองฟากฝั่งของแม่น้ำปัตตานีมีสะพานข้าม ซึ่งจะต้องทำอย่างสูงนะครับ เพื่อให้เรือประมงลอดได้ ก็เลยเรียกกันว่าสะพานสูงครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ